สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Pathum Journey มันส์ดีเที่ยวปทุม และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ทุ่งนามอนบ้านบ่อทอง จังหวัดปทุมธานีครับ ที่นี่อยู่ที่ตำบลคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้ว ท่านผู้ชมสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าทุ่งนามอน เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยครับ ในอดีตได้มีชาวมอญอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทย ซึ่งสมเด็จพระนารายณ์มหาราชให้ชาวมอญเหล่านั้นไปตั้งเรือนและอยู่บ้านสามโคกหรือเมืองสามโคกนั่นเองครับ ก่อนจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นเมืองประทุมธานีในสมัยรัชกาลที่ 2 และในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้โปรดเกล้าให้ใช้คำว่าจังหวัดแทนเมือง และเปลี่ยนชื่อจากประทุมธานีเป็นปทุมธานีจนปัจจุบันนี้ครับ สวัสดีครับตอนนี้โซก็อยู่กับประธานของทุ่งนามอนบ้านบ่อทองแล้วนะครับ สวัสดีครับป้าต้อย
สวัสดีค่ะ
ครับ พอดีโซอยากจะทราบว่า ทุ่งนามอนเนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ๋อสร้างขึ้นเมื่อปลายปี 61 ค่ะ ที่เราได้จัดตั้งเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ที่การตั้งทุ่งนามอญขึ้นมาเพื่อจะอนุรักษ์วัฒนธรรมวิถีมอญให้อยู่กับลูกกับหลานค่ะ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับสมาชิกชุมชนเรา
และจุดเด่นของทุ่งนามอนเนี่ย มีอะไรบ้างครับ
จุดเด่นนะคะ ถ้าเกิดว่าจะตรงที่เรานั่งนี้คือเป็นซุ้มอาหาร จะมีพวกอาหารข้าวแช่ แล้วก็อาหารพื้นถิ่นโบราณของชาวมอญ แล้วก็จะเป็นออกไปข้างนอกก็จะเป็นสวนเกษตร ผลไม้รากไม้พืชผักนะคะ ประมาณ6ไร่
มีกว่า6ไร่เลยใช่ไหมครับ
ที่ปลูกสวนนะคะ ที่ปลูกทำสวนนี่6ไร่แต่ที่ทำนาด้วยรวมแล้วเบ็ดเสร็จ20ไร่ค่ะ
ครับ 20ไร่เลยนะครับท่านผู้ชม
จ้ะ 20 ไร่ค่ะ
ครับ แล้วผมอยากทราบว่าปัจจุบันเนี่ยวิถีชีวิตของชาวมอญ
จ้ะ จ้ะ
กับอดีตเนี่ยแตกต่างกันไหมครับ
การปฏิบัตินะคะ ซึ่งดูแลการบูชาผีบ้านผีเรือนของชาวมอญยังครบถ้วนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ความเจริญการที่ว่าเราจะทำนาทำไร่เมื่อก่อนทำกับงัวกับควาย เดี๋ยวนี้เรามาทำกับเครื่องจักรก็สะดวกขึ้นค่ะ
พอได้ฟังเรื่องของป้าต้อยแล้วก็ชีวิตของชาวมอญโซก็อยากจะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจชีวิตชาวมอญมากขึ้น
จ้ะ
อยากจะให้ป้าต้อยเนี่ยพาทัวร์แล้วก็พาเรียนรู้วิถีชาวมอญได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะป้าต้อยพาไปดูค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ที่นี่บรรยากาศดี
จ้า
มากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมมีเรื่องสงสัยว่าทำไมถึงต้องตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่าปู่ย่าบ้าง
ค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้คือ ชุมชนที่นี่นะนับถือผีมอญค่ะเรือนหลังนี้เหมือนกับว่าป้าต้อยจำลองให้นักท่องเที่ยวหรือนักเรียนนักศึกษาได้มาสัมผัสได้เจอการบูชาผีบ้านผีเรือนของชาวมอญของป้าต้อยหมู่บ้านของแต่ละหมู่บ้านจะต้องมีเหมือนโต้งมอญก็คือเป็นผู้นำของชาวมอญ
อ๋อเหมือนหัวหน้าครับ
ใช่เหมือนหัวหน้าชาวมอญนะป้าต้อยก็เลยอนุรักษ์ไว้ที่นี่ถ้านักท่องเที่ยวสนใจจะแสวงหาวิถีชีวิตชาวมอญว่าเขาอยู่กินกันอย่างไรก็มาที่นี่ได้จะมีวิถีชีวิตไว้ให้หมดเลยถ้าขึ้นไปบนเรือนน้องจะเห็นหีบไม้สักใช่ไหมคะในหีบไม้สักก็จะมีผ้าแดงผ้าขาวเครื่องแต่งกายนะคะผ้าโพกศีรษะอะไรเงี้ยนะคะเป็นผ้าแดงผ้าขาวอันนี้ก็จะเป็นที่ยืมกันทั้งหมู่บ้านป้าต้อยก็เลยเอามาให้นักท่องเที่ยวได้ดูที่นี่จ้ะ
หาดูยากนะครับ
หาดูยากค่ะแล้วก็จะมีครัวด้วยสมัยป้าต้อยเป็นเด็กอ่ะใช้หม้อดินนะคะหม้อดินไม่ว่าจะเป็นกาเป็นซึ้งเป็นหวดแล้วก็โม่ทำขนมทุกบ้านต้องมี ค่ะ
เป็นวิถีชีวิตที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
จ้ะ
ที่นี่คือหน้าตาเหมือนชิงช้าสวรรค์ป้ายเขียนว่าไข่ไก่อารมณ์ดีจากชิงช้าสวรรค์ก็คือว่า
จ้ะ จ้า ใช่
น้องๆไก่จะอยู่ในตะกร้าใช่ไหมครับ
ใช่ๆปกติถ้าฝนไม่ครึ้มไม่มืดแบบนี้นะคะเราก็จะเอาไก่ขึ้นมาไว้ในชิงช้านี้เพื่อให้สมุนไพรกับไก่ปู่ย่าตายายบอกว่าการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คนก็เป็นโรคเป็นไข้ไก่มันก็เป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะต้องดูแลมันเพราะเราต้องเก็บไข่มากินก็เลี้ยงไก่ไว้กินไว้ใช้นะคะทั้งไข่ทั้งตัวมันแหละทั้งเนื้อมันจ้ะ
อ๋อ ครับ ก็คือน้องเนี่ยจะอยู่ในตะกร้าเลย
อยู่ในตะกร้าทั้งวันพอป้าต้อยเอาไม้ขัดออกเขาจะไม่ได้หมุนติ้วนะคะเขาจะหมุนตามแรงลมทำให้ไก่อารมณ์ดีเนาะ
อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อ๋อ
จ้ะแล้วทุกตัวเมื่อเขาอยู่บนชิงช้ากินข้าวเขาต้องกินน้ำใช่ไหมน้ำนี่คือน้ำสมุนไพรที่ป้าต้อยจะใช้สมุนไพรโบราณนะคะเมื่อไก่มันกินไปแล้วมันไม่เป็นหวัดไม่เป็นโรค
อ่าฮะ สุขภาพก็ดี
ไข่ออกมาก็มีประโยชน์นะป้าต้อยจึงได้ไปทำเบื้องมอนนะทำด้วยไข่อารมณ์ดีนะคะหอยทอดผัดไทย
เป็นที่มาของว่า
จ้ะ
ไข่ไก่อารมณ์ดีแล้วก็เป็นส่วนผสมหลักในเมนูของป้าต้อยด้วยใช่ไหมครับผมก็คือผัดไทยกับ
ไข่ไก่อารมณ์ดี ใช่ค่ะใช่ค่ะ จ้ะ ผัดไทยกับหอยทอดเบื้องมอนค่ะ
หอยทอด เห็นได้ยินแล้วก็อยากจะชิม
จ้ะอร่อยนะคะ <chuckles>
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงวิถีชาวมอญบ้านบ่อทองใช่ไหมครับ
ใช่ตรงนี้จะเป็นที่จะสอนให้เด็กทำลูก EM เพื่อไปบำบัดน้ำเสียที่บ้านหรือว่าจะทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆใช่
ก็คือใช้ส่วนผสมทำน้ำเสียให้เป็นน้ำดี
ใช่ค่ะค่ะเชิญค่ะเชิญมาข้างใน
ครับ
อันนี้คนมอญส่วนมากจะชอบทานชอบกินพลูกันก็จะมีกระท่อมอย่างกระท่อมเนี้ยโบราณก็จะต้องใช้ไว้ต้มน้ำหรือว่าเคี้ยวกินนะเพื่อสู้แดดแต่น้ำกระท่อมที่นี่เป็นน้ำผลไม้นะป้าต้อยจะทำรสน้ำผึ้งมะนาวรสแอปเปิลอะไรพวกนี้ทานง่ายแล้วก็
อืม ครับ พูดอย่างนี้น่าสนใจเลย
จ้ะแล้วก็มีแรง
<laughs> อยากลองชิมดู
จ้ามีแรงเนี่ยดูในคนทำเขาจะกิน
<laughs> ครับ ที่ทุ่งนามอญนะครับมีกิจกรรมให้เราทำเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นพายเรือศึกษาเกี่ยวกับวิถีชาวมอญนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองมาที่นี่กันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการทำอะไร
พวงมหด
พวงมโหตร
จ้ะ ในงานพิธีบุญงานบุญต่างๆของชาวมอญนะลูกนะ
อ๋อชาวมอญ
ถ้าเป็นวิถีชีวิตโบราณจะไม่มีเครื่องสวยๆงามๆนอกจาก
ครับเราจะใช้กระดาษแทนอ๋อ
กระดาษสีมาตัดจ้ะมาทำเป็นผ้าม่านนะม่านก็ใช้กระดาษ
สนุกมากๆเลยนะครับเหมือนได้ทำอะไรที่ตัวเองไม่ค่อยมีโอกาสจะได้ทำ
จ้าจ้า อ๋อค่ะดีแล้วค่ะมาบ่อยๆนะลูกนะมีงานให้ทำหลายอย่างเลยอีกหน่อยอีกหน่อย
ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับแบบผมคิดว่ากิจกรรมแบบนี้เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีแล้วก็รีแลกซ์ร่างกายได้ถือว่าเราได้พักผ่อนไปในตัวด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะลูกเราต้องกลับเอาข้างใน
เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าผมตัดออกมาจะเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ ค่ะ สวยค่ะจ้ะจ้ะนี่เตรียมเชือกไว้ลูกร้อยใส่เนี่ยร้อยใส่มาในนี้แล้วเราจะได้กลับเอาทางนอกอ่ะ
สวยไหมครับ ครับ โอเค
เอาเชือกเข้าไปในนี้ <laughs> จ้ะรับไว้รับไว้มา
โอ้โห
ค่ะนี่แหละ
โอ้สวย
นี่ นะคะ จ้ะจ้ะ
ครับ
เอาลูกอ่ะ
ได้อาจารย์ดีนะครับก็สำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับอยากทำแบบเนี้ยมาหาป้าต้อยได้ป้าต้อยสอนให้
ค่ะ ค่ะสอนให้ค่ะ
ครับ ส่วนการเดินทางไปยังทุ่งนามอญบ้านบ่อทองจังหวัดปทุมธานีโดยเริ่มจากการขับรถไปยังทางหลวงแผ่นดินหมายเลข346ขับผ่านคลองพระอุดมคลองบางหลวงและเตรียมกลับรถพอถึงจุดนี้จะสามารถเดินทางมายังทุ่งนามอญได้2เส้นทางคือจะยูเทิร์นเพื่อเข้าไปทางโรงเรียนวัดบ่อทองซอยคูขวาง5หรือจะเลี้ยวขวาเพื่อเข้าทางวัดบ่อทองก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสนุกกันไหมครับครั้งหน้าเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวในจังหวัดปทุมที่ไหนอีกอยากจะให้รุ้นแล้วก็ติดตามชมรายการของเรา Pathum Journey มันดีเที่ยวปทุม วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย